สวัสดีครับ ใครมีแบงค์พันนะครับแบบที่ 14 แบบนี้บ้างครับผม นี่คือแบงค์พันนะครับ ที่หลายท่านเรียกว่าแบงค์พันจัมโบ้นะครับ และในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทนะครับ แบบนี้ครับผม เหมือนเดิมครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Super coin ด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอจากช่องเลยนะครับ FC ครับ นี่คือแบงค์พันนะครับแบบจัมโบ้นะครับ หลายท่านเรียกว่าแบงค์พันนะครับแบบที่ 14 นะครับ บางคนก็นะครับมีหลายฉบับนะครับ บางคนมีเป็นแหนบก็มีนะครับ และวงการเล่นหากันแบบไหนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับไม่ได้มาดูที่ตัวเลขนะครับแต่นะครับมาดูที่ต้องบอกว่านะครับ มาดูที่ลายน้ำ FC นะครับลายน้ำตรงนี้ครับผมนี่ครับลายน้ำครับ เราจะดูที่ลายน้ำกันอย่างเดียวนะครับให้ FC สังเกตเลยนะครับ โดยการนะครับใครมีนะครับแบงค์นี้โดยการหยิบธนบัตรแบบนี้นะครับขึ้นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นดูส่องนะครับที่ด้านล่างนะครับ หากลายน้ำนะครับก็คือรูปของในหลวงรัชกาลที่นะครับรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ หากว่าลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นนะครับแบบว่านะครับหันสลับลงนะครับด้านล่างนะครับ หันสลับลงด้านล่าง ก็คือลายน้ำกลับนั่นเลยครับผม หากแบงค์พันนะครับเป็นแบบลายน้ำกลับนะครับ ก็คือแบบไหนใช่ไหมครับดูตัวอย่างจากในนะครับโทรศัพท์นี้นี่ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับแบงค์พันแบบลายน้ำกลับนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับดูเลยครับจุดสังเกตนะครับ ดูที่ลายน้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และต้องบอก FC เลยว่า มีการพบเจอในแบงค์พันแบบที่ 14 แบบจัมโบ้นี้เยอะครับผมเจอกันเยอะมาก ต้องบอกว่านะครับนักสะสมได้กันไปนะครับ สะสมกันหลายใบนะครับ ก็ลองหาดูครับ ลองหาดูก็แล้วกันว่านะครับแบงค์พันที่เป็นลายน้ำกลับแบบนี้นะครับ จะมีไหมนะครับ ถ้ามีนะครับสภาพผ่านใช้ถ้าเป็นสภาพผ่านใช้แบบนี้เนาะนะครับ ก็มีรอยพับรอยงอธรรมดาครับ ก็รับซื้อครับสภาพผ่านใช้รับซื้อ 3,000 บาทนะครับขั้นต่ำก็คือ 3,000 บาท ประกันราคาให้เลยครับผม3,000 บาทครับผม ถ้ามีสภาพไม่ผ่านใช้หรือสวยสวยนะครับ สวยเกือบนะครับ คือผ่านใช้น้อยนะครับ ก็รับซื้อให้ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ลองค้นหาดูนะครับ แบบที่นะครับมีลายน้ำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ กลับลงด้านล่างนะครับ ผมกลับลงด้านล่างเท่านั้นนะครับ ก็ใครมีนะครับก็ลองส่องดูนะครับ ก็ใช้ไฟฉายนะครับส่องนะครับนี่ครับ หากลายน้ำนะครับหากลายน้ำหันขึ้นด้านบนแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ ต้องบอกว่านะครับยังไม่รับซื้อครับผมนะครับ ต้องเป็นลายน้ำกลับนะครับ แบบที่เอาให้ดูในโทรศัพท์เท่านั้นครับผมอ่ะนะครับ หวังว่าคลิปนี้ FC ที่เข้ามาใหม่ จะนะครับจะเข้าใจเนาะนะครับ หากใครไม่เข้าใจหรือสงสัยอยู่อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ให้บนคลิปนี้นะครับ แล้วก็สแกนนะครับQR code นะครับ มาแล้วก็ส่งแล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับผมว่าแบบที่มีราคานะครับ ที่เข้าใจถูกไหมอะไรประมาณนี้ครับผมอ่ะนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ